มาทำไมเนี่ย
เอามึงก็ลงไปสิเอามึงเรื้อนเนี่ย
กูไม่ได้เรื้อนกูเรื้อนตรงไหนเนี่ย
มึงเรื้อนตั้งแต่ไมค์มึงแหละ
ไม่แล้วมึงจะขึ้นมาทำไมเนี่ย
เอากูก็ขึ้นมากับมึงไงมึงมาผิดที่กูมาช่วยมึงนะเนี่ย
มึงจะมาช่วยทำไมกูไม่อยากโอ้
เอาเดี๋ยวมึงไม่หล่อสาวไม่ชอบอะทำไง
ไม่เอามึงก็ไปเลยไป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 
ไปยังไงกูกลับไง
มึงโดดลงรถกูไปเลยมึงโดดลงรถกูไปเลย
แล้วกูกลับไงแล้วกูกลับไง
เออมึงก็ว้าวกลับดิ
กูจะวัดยังไงวะ
มึงเป็นเอสนี่
แอดเหี้ยอะไร
กูโง่มั้งไอ้สัส
ไอ้มินเขาเป็นงี้เหรอ
ไอ้เหี้ยเสียงลาอูนขนาดนี้แม่งแต่งตัวผู้หญิงอ่ะ
มึงไอดีไรตกลง
มึงจะทำอะไร
กูจะให้ตังค์
กูไม่เอากูมีตังค์เยอะกูไม่อยากได้ตังค์ของมึง
มึงเสกเหรอ
ไป เสกเหี้ยอะไรหลายสัตว์
ร้านไหนมึงอะร้านไหน
ไอ้ดูชอบฝากด้วยลายด้วย
เอา
เฮ้ยมึงใครเนี่ยมึงลงไปที่โอ้กูจะจีบสาวมึงนี่แม่ง
ไม่เขากลัวเสียงมึงมึงทำเสียงเบาๆดี มึงมาเรื้อนเนี่ยกูรู้เนี่ย
กูไม่ได้เลื้อนอะไรกูเป็นอาเฉินอู้
อาเฉิน
เป็นเบสไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับดี
อะไรอะไรอะไร
พูดดีๆพูดดี
ลงไปลงไปจะขึ้นมาทำไมเนี่ยลงไปดิ
เพื่อนมาไปตามเพื่อนมา
ๆเอาแล้วมึงจะไปไหนต่อกูคิดถึงมึงกูกลัวมึงหายไปเนี่ย
ลงไปอู้จะขึ้นมาทำไมเนี่ยกูไม่หายมึงลงไป
อ๋อทำไมเสียงเปลี่ยนล่ะตอนมาตอนแรกไม่ใช่เสียงนี้นี่
ลงมา
มึงทำอะไร
มึงลงดิ
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
ไปออกไปจะมาทำไมออกไป
มาทำไมมึงมาทำไมเนี่ย เราจะกลับบ้านเรากันปะเพื่อน
กลับอะไรมึงอย่ามายุ่งกับกู
เอา กูอยากเล่นด้วย
คุณหมอช่วยผมด้วยดิเนี่ยดูดิ
เอา
ก่อความวุ่นวายอ่ะ
กูก็ไว้เฉย มันรำคาญผมแล้วอะ
อะไรวะ